ที่สาม อ่ะเขาบอกว่าปัจจุบันเนี่ยกมีอายุมากกว่าขออยู่สิบแปดปี แล้วผลคูณเนี่ยของทั้งสองในปัจจุบันเนี่ยเป็นสี่เท่าของผลคูณของทั้งสอง เมื่อสิบแปดปีที่ผ่านมาโจทย์เขาถามว่าปัจจุบันกและขอเนี่ยอายุรวมกันกี่ปี อ่ะโอเค มาเฉลย มาเรามาดูวิธีการทำกันเลยนะครับ วิธีการทำเนี่ยก็คือว่า ก่อนอื่นเนี่ย ก็ตีตารางก่อนเลยนะก็สมมุติว่าอันนี้ก็คือปัจจุบันอ่ะ มันมีโจทย์ข้อนี้เนี่ยมันมีทั้งหมดสองช่วงเวลาก็คือปัจจุบันใช่ไหมปัจจุบันกับเมื่อสิบแปดปีที่แล้วใช่ไหมเมื่อสิบแปดปีที่ผ่านมา อ่ะ มีปัจจุบัน กับเมื่อสิบแปดปีที่ผ่านมา อ่าเมื่อสิบแปดปีกับปัจจุบัน ทีนี้เนี่ยมันมีคนทั้งหมดสองคนก็คือมีกกับมีขอ อ่ะโอเค ทีนี้เนี่ยโจทย์บอกอะไรเรามันมันนำมันมาใส่ในตารางให้หมด เขาบอกว่าปัจจุบันเนี่ยกมีอายุมากกว่าขออยู่สิบแปดปี ปัจจุบันอ่ะเรามาดูที่ช่องปัจจุบันนะติดตารางช่องปัจจุบัน ปัจจุบันเนี่ยกมีอายุมากกว่าขออยู่สิบแปดปีแสดงว่า ฟังดีนะถ้าเกิดเรากำหนดว่าให้ขอเนี่ยมีอายุเท่ากับ x ปี เพราะฉะนั้นเนี่ยกจะมีอายุเท่ากับ x บวกสิบแปดจริงไหม เขาบอกว่ากมีอายุมากกว่าขออยู่สิบแปดปีถ้าขอเป็น x กจะเป็น x บวกสิบแปด โอเคไหม ถัดมาเขาบอกว่าผลคูณของทั้งสองในปัจจุบันเนี่ย เป็นสี่เท่าของผลคูณเมื่อสิบแปดปีที่ผ่านมา อ่ะ ดูตรงนี้ก่อนเรารู้อายุของทั้งสองในปัจจุบันแล้ว ทีนี้เราอยากรู้ว่า เราอยากรู้อายุของทั้งสองเมื่อสิบแปดปีที่แล้วอ่ะเราจะทำยังไงถ้าเกิดว่าเราจะแปลงจากอายุปัจจุบันเนี่ยไปเมื่อสิบแปดปีที่แล้วเราต้องลบสิบแปดจริงไหม จากปัจจุบันเป็นสิบแปดปีที่แล้วเราต้องลบสิบแปดเพราะฉะนั้นเนี่ยเมื่อสิบแปดปีที่แล้วเนี่ยกจะมีอายุเท่าไหร่ สิบแปดปีที่แล้วนะปัจจุบันเนี่ยเป็น x บวกสิบแปดเพราะฉะนั้นเนี่ยเมื่อสิบแปดปีที่แล้วจะได้เป็น x บวกสิบแปดแล้วเราก็นำมันลบกับสิบแปดใช่ไหมจะได้มีค่าเป็น x เองอ่ะโอเคกเมื่อสิบแปดปีที่แล้วมีอายุเป็น x ทีนี้ขอเนี่ย ปัจจุบันเนี่ยมีอายุเท่ากับ x ปีถ้าเกิดว่าเมื่อสิบแปดปีที่แล้วเนี่ย ขอจะมีอายุเป็น x ลบสิบแปด อ่ะโอเค ทีนี้เนี่ย เราจับมันมาตั้งสมการนี่แหละอ่ะเราจะตั้งสมการตรงไหน ตรงนี้ก็คือ ผลคูณของอายุทั้งสองในปัจจุบันเป็นสี่เท่าของผลคูณของอายุทั้งสองเมื่อ สิบแปด ปีที่ผ่านมา โอเค ทีนี้เนี่ยตั้งสมการเลยนะ ผลคูณของอายุทั้งสองในปัจจุบันอ่ะ ผลคูณของอายุทั้งสองในปัจจุบันนะก็คือ x คูณกับ x บวกสิบแปด นี่คือปัจจุบัน มีค่าเท่ากับสี่เท่าของผลคูณเมื่อ สิบแปด ปีที่ผ่านมาอ่ะ ผลคูณที่ผ่านเมื่อ สิบแปด ปีที่ผ่านมาก็คือ x คูณกับ x ลบสิบแปด จริงไหม แต่มันเป็นสี่เท่าไงเราก็เลยต้องคูณสี่เข้าไปข้างหน้าด้วย โอเคไหม อ่ะทีนี้เราก็นำมันมาแก้สมการปกติเนาะ อ่ะเรามาดูวิธีการคิดนะ วิธีการคิดก็คือเรา หาร x ทั้งสองข้างเลย อ่ะเราหาร x ทั้งสองข้างเลยนะ x ตรงนี้ก็ตัดกับตรงนี้หาย x ตรงนี้ก็ตัดกับตรงนี้หาย เพราะฉะนั้นเนี่ยมันจะเหลือเป็น x บวกสิบแปดมีค่าเท่ากับสี่คูณกับ x ลบสิบแปด เห็นไหม อ่ะ ทีนี้ เราก็จะนำสี่เนี่ยแจกแจงเข้าไปในวงเล็บ อ่า สี่คูณ x กับสี่คูณกับลบสิบแปด x บวกสิบแปด จะมีค่าเท่ากับสี่คูณ x จะมีค่าเท่าเป็น สี่เอ็กซ์ ทีนี้สี่คูณลบสิบแปดเนี่ยมันต้องได้ลบอยู่แล้ว จะเหลือเป็นสี่คูณกับสิบแปดได้เท่าไหร่ สี่คูณกับสิบแปดเนี่ยจะได้เป็นเจ็ดสิบสองอ่า เพราะฉะนั้นเนี่ย x บวกสิบแปดจะมีค่าเท่ากับ สี่เอ็กซ์ ลบเจ็ดสิบสอง ทีนี้เนี่ย เราจะจับ x ให้มันอยู่มาอยู่ข้างซ้าย นะ หรือว่าจับ x ให้ไปอยู่ข้างขวาก็ได้ ในโจทย์ข้อนี้เนี่ยไม่อยากให้มันเป็นติดลบ งั้นขอจับ x ให้มันอยู่ข้างขวาละกัน เหมือนเดิม สี่เอ็กซ์ เหมือนเดิม ทีนี้เนี่ย x ตรงนี้เนี่ย ตรงนี้เห็นไหม อยู่ข้างซ้ายมันเป็นบวก ถ้าเกิดเราย้ายมาข้างขวามันต้องเป็นตรงกันข้ามใช่ไหม มันต้องเป็นลบ เราจับ x ตรงนี้ย้ายมาข้างขวา จากบวกกลายเป็นลบ x โอเคไหม ทีนี้ตัวเลขก็อยู่ส่วนตัวเลขด้านขวา บวกสิบแปดอ่ะ อยู่ข้างขวาเหมือนเดิม แล้วก็ ดึงลงมาแล้ว ก็คือลบบวกสิบแปด แล้วก็ดึงลงมา ทีนี้เนี่ยลบเจ็ดสิบสอง อยู่ข้างขวาเป็นลบ พอเราย้ายข้างมาข้างซ้ายเนี่ย มันต้องเป็นเครื่องหมายตรงกันข้ามใช่ไหม จากนี้เป็นลบ พอเราย้ายมาข้างนี้ก็จะได้เป็นบวก บวกเจ็ดสิบสอง หรือว่าเราเขียนเจ็ดสิบสองเฉยๆก็ได้นะ ไม่ผิด บวกเจ็ดสิบสองกับเจ็ดสิบสองก็เหมือนกัน ทีนี้เจ็ดสิบสองบวกกับสิบแปดเนี่ยจะมีค่าเท่ากับเท่าไหร่ อ่า จะมีค่าเท่ากับ แปดสิบ อ๋อ ขอโทษ เก้าสิบ เก้าสิบ อ่ะ เก้าสิบ นะ จะมีค่าเท่ากับ ทีนี้ สี่ x ลบ x x เฉยๆเนี่ย มันไม่มีอยู่อะไรอยู่ข้างหน้า ให้เรารู้ว่ามันคือหนึ่ง สี่ x ลบ หนึ่ง x จะมีค่าเป็น สาม x เห็นไหม เก้าสิบ เท่ากับ สาม x เนี่ย เราก็หารสามไง จริงไหมอ่า เราหารสามทั้งสองข้างไปเลย สามก็ตัดสามตรงนี้หาย เหลือเป็น เก้าสิบ หารสามเนี่ย ก็จะได้เป็น สามสิบ มีค่าเท่ากับ x เรารู้แล้วไงว่า x เนี่ยมีค่าเท่ากับ สามสิบ แล้วตอบ สามสิบ เลยได้ไหม ไม่ได้เพราะโจทย์เขาไม่ได้ถามค่า x โจทย์เขาถามว่าปัจจุบันเนี่ย กและขออายุรวมกันกี่ปี อ่ะ เรารู้เราหาอายุของกในปัจจุบันก่อน อ่ะ x บวกสิบแปด เราแทน x เป็น สามสิบ สามสิบ บวกสิบแปด ก็จะได้เป็น สี่สิบแปด อ่ะ เรารู้แล้วว่าอายุของกเนี่ยมีในปัจจุบันนะ ปัจจุบันกเนี่ยมีอายุเป็น สี่สิบแปด ปี ทีนี้ขอเนี่ยมีอายุเป็น x x ก็คือ สามสิบ ปี โอเคไหม ทีนี้เราก็นำจับมันมารวมกัน อ่ะ เพราะฉะนั้นตอบได้เลยนะ ตอบอายุของทั้งสองคนรวมกันเนี่ย กมีอายุเป็น สี่สิบแปด ขอเนี่ยมีอายุเป็น สามสิบ จับมันมาบวกกันจะได้เป็น เจ็ดสิบแปด ปี อ่า เพราะฉะนั้นข้อนี้ตอบ เจ็ดสิบแปด ปีนะครับ อ่ะ โอเค ข้อนี้ก็ไม่ได้ยากเหมือนเดิมเลย